สวัสดีครับ สวัสดีครับล่วงวิทย์กับ sorawit channel ครับ กิดโตกิดพิษเราสู้กันฟังครับวันนี้ป้า เอฟ ซี มาเที่ยว โรงปูนกับโรงปูนไนท์มาร์เก็ตกับตลาดหัวค่ำของกินมากมายมาดูกันมาดูมาชมกันมีดนตรีโอ้ มาถึงกับสัตว์เหนียวม่วงเลยครับเพื่อนเพื่อน โอ้สัตว์เหนียวม่วงมาเลยเหนียวม่วงข้าวเหนียวมะม่วงมันอร่อยจังนะเดี๋ยว อ๋อเห็นแล้วน่ากินจังก็มีดนตรีครับมีดนตรีบรรเลงเพลงเบาๆอะคูสติกกว้างเพลงบรรยากาศเย็นๆโอ้มันได้ฟินได้ feel โอ้ได้กินกับเหนียวม่วงนี่น่าร้อยจังเดี๋ยวจะกินมั่งแต่เดี๋ยวกินมั่ง
ระบายสีอะนะ
มาครับก็ยังไม่มาครับมาครับมีกล้องไอ้นี่อะไรเขาทำ ระบายสีตุ๊กตาด้วยครับระบายสีตุ๊กตาป้าเด็กมาได้นะครับป้าเด็กป้าลูกป้าล้านมาระบายตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ครับอืม จัดมันมุมมันได้อารมณ์ครับได้อารมณ์ ได้อารมณ์เต็นท์นี้มันสวยครับเต็นท์นี้ไม่รู้ลังแต่เลยนะสวยน่าเอาไปแคมปิ้งอย่าง
ออกเต้นนี่สวยนะ
นี่แคมปิ้งนอนสบายครับทีนี้ก็จัดมุม ระบายสีครับ
เออมากี่บ้านนะ
พูดแล้วกันเลยในสัตว์เนี่ยม่วงเนี่ยม่วงเสือมากอกหนึ่งห้าสิบบาทช่วยกันกินช่วยกันกิน ตลาดไนท์มาร์เก็ตกับโรงปูนสี่แยกโรงปูนหาดใหญ่คลองแหครับ
ว่าน่ะน่ากินน่ะกินนะ
เนี่ยม่วงกอกนี้ห้าสิบบาทห้าสิบบาท หวานหน่อยหวานน่าจะหวานนะมาชิมเลยสักชิ้นนึง ชิมดูที่ชิมดูนี่
ไหนอะ เลยกินอะไรมา
อ่ะคงจะไม่หวานมากนะ คงจะไม่หวานมากเลยได้ชิมดูลองเลยสักชิ้นนี่ อืมสุดยอดสุดยอดห้าสิบบาทปลายบรรยากาศหนังฟังดนตรีชาติมันฟินมันฟิน อืมมันฟินมันฟินครับวันนี้คนก็เยอะใจได้ครับ โรงปูนไนท์มาร์เก็ตกับ
ปูนมาร์เก็ต ปูนมาร์เก็ต
หาดใหญ่หาดใหญ่
พวกมือไฟไฟ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเอฟ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวตั้งไปไว้ถ้ามัน
ซี ครับ sorawit channel พบกันไหมคลิปหน้ากับคลิปนี้สวัสดีครับ
เก้าอ่ะไม่ไหวแล้ว